สวัสดีค่ะ เจอเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ กลับเข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงจ้า เชื่อมั่นในตัวแม่หมอค่ะ เชื่อมั่นในไพ่จิ๋วสำรับนี้ของแม่หมอด้วยตะมุตะมิ โอ้ย อีกแล้ว ตะมุตะมิ พอจะโชว์ลูกดวงซะหน่อยมันแบบลุงลังอะ ชอบกระจาย ชอบตีอะ ตีกับมือแม่หมอนี่แหละ เออ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ กับ หัวข้อ random นะคะ ว่าความรักของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณลูกดวงดูอยู่แล้วแบบเป็นพลังงานที่แบบโสดนะคะ ยิ่งต้องเปิดใจรับชมรับฟังคลิปนี้ของแม่หมอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยช่วงนี้นะคะ มี energy มีพลังงานอะไรที่เกี่ยวกับลูกดวงที่ดูคลิปนี้ของแม่หมออยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ธาตุน้ำเด่นมากนะคะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุไฟนะคะ อ่ะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ แอบมีธาตุลมด้วยหน่อยๆก็ได้นะคะ ก็ได้ถ้าอยากจะมีนะคะ คุณเองตอนนี้ค่ะ คิดอยากเริ่มต้นใหม่ คิดอยากจบสิ้นอารมณ์เก่าๆ ไม่อยากอยู่ละกับเรื่องเดิมๆแม่ง toxic ทำนู่นทำนี่แล้วแบบ โอ้มัน my god <laughs> อะไรอย่างเงี้ย รู้นะความคิดเห็นคุณนะคะ ช่วงนี้ดูแตกต่างกับชาวบ้านเขา คุณรู้ตัวค่ะ คุณรู้สึกอาจจะแบบกับคนรักคุณก็ได้ คุณรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ เขาไปซ้ายแต่คุณไปขวาอะไรแบบเนี้ย คุณรู้สึกอะ แต่ฉัน ฉันก็มั่นใจว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่เว้ย มัน work แล้ว มันดีแล้ว มัน มันสุดแล้ว อะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณเฝ้ารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ แอบรู้สึกว่าเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยมันเป็นพลังงานของคุณอะ คุณดูดีมาก คุณมีเสน่ห์ มีใครบางคน หรือใครอีกหลายๆคนอยากเข้ามาคบ อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาเปิดใจกับคุณ คุณเองจะรู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันใช่เลยแม่หมอออมมี่แบบนั้นน่ะ เออ อารมณ์นั้นนะแกนะคะ รู้สึกว่าฉันช่วงเนี้ยมีเสน่ห์ ถึงโสดก็ดูดีอะ นึกออกปะ คุณจะ one night stand อะไรกับใครก็ได้ คุณมั่นใจว่าคุณทำได้ แล้วมันทำได้ดีด้วย เออ อารมณ์แบบนั้นกับความรู้สึกความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ อารมณ์แบบนี้ คุณช่วงเนี้ยค่ะ สายที่แบบจะคุยกับใครก็คุยอ่ะ เออ ฉัน no สนแล้ว no care ไม่คิดอะไรเยอะ คิดทำไมมันปวดหัวค่ะ คือ คือแบบ ถ้ามันทำอะไรแล้ว แล้วคุณมีความสุขอ่ะ คุณจะทำนะ เออ มันเป็นพลังงานแบบนั้นนะ ถึงแม้มันแอบจะแบบมีเรื่องขัดหูขัดใจคนในบ้านมั่งก็เถอะ คนในบ้านอาจจะไม่เห็นด้วยค่ะ เฮ้ย เธออย่าพอเฮ้อะ อะไรเงี้ย อย่าทำแบบนี้เลย มันไม่ดี เฮ้ย คนหลายคนมองอยู่นะแก อะไรเงี้ย คุณอาจจะโดนตักเตือนว่าอะไรทำนองนี้ก็ได้ แต่คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็ไม่ได้แคร์อะไรเบอร์นั้นนะ มันก็เรื่องส่วนตัวของฉันเว้ย อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูค่ะ พลังงานอะไรคะที่จะเข้ามานะคะ ความรักของคุณ คนคนนี้กำลังเข้ามาเนี่ย เป็นคนลักษณะแล้วก็มีราศี โอ้ย ธาตุดินเด่นมาก ฉันจะบอกแกให้นะคะ ธาตุดินแล้วก็ราศีกุมนะคะ ก็ราศีกรกฎนะคะ โอเค ตามนี้นะคะธาตุดินอะมาเด่นมากพฤษภกันมังกรเนาะ อืม ประมาณนี้ค่ะ ตัวเขาจะบอกว่าเขาก็มีพลังงานดีมากๆ คนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง มัธยัสถ์ขี้เหนียวขี้ตืด ตั้งใจมุ่งมั่น ทำอะไรทำจริงค่ะ ช่วงนี้ขยันทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเลย energy เขาแบบบวกบวกมากๆ เหนื่อยกับหน้าที่การงานสุดๆ แต่ถามว่าแม่หมอแล้วออกมาดีไหมอะไอ้ที่ไม่มีเวลาให้ฉันอะไอ้เขาทำงานฉันเข้าใจฉันเข้าใจเออเขาทำงานดีค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครด้วยแก ฉันจะบอกว่าเขาอ่ะมันอยู่ใน energy ที่แบบทำงานหาเงินเก็บเงิน เพื่อที่จะแบบอยากทำอะไรเพื่อคุณอะสักอย่างอาจจะแบบคุณคาดไม่ถึงก็ได้นะ ว่าเขาคนนี้ค่ะจะทำให้คุณได้เนาะใช้เวลานิดนึงค่ะบอกเลยนะคะ เขาคนนี้ทำแน่แล้วทำได้สำเร็จด้วยนะคะ เออมันแบบมันเป็นเรื่องของพลังงานที่แบบเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวรกรรมอะค่ะที่ยังไม่จบสิ้น คุณกับเขาอาจจะเป็น roommate หรือ twin flame อะไรแบบนี้กันก็ได้นะคะ คู่เวรคู่กรรมนั่นแหละฟังให้ดูง่าย <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอแอบดูไพ่สรุปนะคะ โดยรวมอุปสรรคช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป มันจะเป็นยังไงคะกับคนคนนี้ที่เข้ามาจะดีจริงไหมคะ จะมีปัญหาไหม ถามว่ามีไหม แม่หมอแอบมองว่ามีนะคะ เออ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบทิฐิอีโก้เยอะ อืม ปัญหาอาจจะมีเข้ามาลุมลายล้อมคุณบ้างแหละ เออ บอกเลยว่ามีนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะคือเหมือนกับว่าฟ้าท่านแบบจักรวาลอะประทานมาให้คุณแล้วว่าเฮ้ย ใจเย็นก่อนแก ไอ้เวรกรรมทุกคนก็แม่งมีหมดแหละ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันกำลังจะสิ้นสุด แกกำลังจะได้จบสิ้นสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ มูฟเก่านะคะ เพื่อที่จะดำเนินชีวิตไปในทางทิศทางที่ดีมากๆนะคะ คุณจะได้มีการปรับเปลี่ยน มีการขอโทษ ขอโอกาส จบสิ้นปัญหาเก่า คือลืมไปซะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่เคยทำแล้วมันเกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นมาคุณและเขาจะได้ปรับจูนทุกๆปัญหาทุกๆเรื่องราวค่ะ ทำให้แม่งมันดีกว่าเดิมเว้ย อืม เขาเองก็พร้อมและคุณเองจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาและคุณพร้อมทั้งคู่ พร้อมที่จะจับมือเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันในเร็วๆวันนี้นะคะ บอกเลยความรักช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหามีประเด็นมาแล้วเนี่ยให้ใจเย็นๆก่อน มันเกิดขึ้นเพราะเรื่องเวรกรรมนะคะ ในสิ่งที่คุณอาจจะไปทำใครบางคนเสียใจในชาติที่แล้วหรือชาตินี้ก็ได้นะคะ ประมาณนั้นค่ะ ถ้าจะให้แม่หมอแนะนำอะทำบุญเกี่ยวกับของคู่ก็ได้นะคะ เขาจะเข้ามาขอโทษคุณนะ แม่หมอบอกเลย ขอโอกาสนะคะ อีกครั้งหนึ่งจากคุณอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ความรักของคุณน้อมรับพลังงานดีๆไปด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอออมมี่นะคะ สวัสดีค่ะ